และตอนนี้ก็อยู่กับพวกเราในการ Let Mom Cook
ครับ
แต่ว่าวันนี้จะเปลี่ยนมาเป็นหนูเป็นคนทำเพราะว่าเมเมนูวันนี้เป็นเมนูที่แม่
ใช่
request มา
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกที่บ้านเรามา
โอ้โฮ นี่ตกมา สาม วันแล้วนะเนี่ย
อืม อากาศก็เลยเริ่มเย็น
ใช
แม่ก็เลยอยากจะกินข้าวต้ม
่ ข้าวต้มกุ้งด้วย <chuckles>
ก็ อ่า โอเค วันนี้เป็นเมนูของเราในวันนี้เป็นข้าวต้มกุ้งนะครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยแล้วกัน
เค
ครับ แล้วก็มาดูวัตถุดิบที่จะต้องใช้กันนะครับ
ครับผม
อ่า อันแรกเลยขาดไม่ได้เลยก็คือกุ้ง
ครับ
จะใช้กุ้งแม่น้ำกุ้งอะไรแล้วแต่ที่บ้านชอบ แล้วแต่จะหาได้เลย อันนี้ก็เป็นกุ้ง
ครับ
กุ้งไม่รู้เรียกว่ากุ้งอะไรวะ กุ้งกุลาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน เอาเหอะเอา
เออ เอาเป็นกุ้งที่ซื้อมาจากตลาดแล้วก็ผ่าหลังปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนของการทำสามเกลอ ก็จะมีรากผักชี
ครับ โอเค
หั่นเตรียมไว้เวลาตำมันจะได้แบบตำง่ายหน่อยแล้วก็กระเทียม
ครับเทียม
แล้วก็พริกไทย ซึ่งหนูอาจจะใช้พริกไทยขาวกับพริกไทยดำผสมกัน
โอเค
แล้วก็ อ่า อันนี้สูตรของบ้านเราจะใช้งาขาวด้วย มันน้ำแกงมันจะได้หอมๆ
อ๋อ
ส่วนอันเนี้ยไว้ทีหลังเลย
อา
เป็นพวกผักโรยหน้า
ครับ
ก็จะมีตั้งฉ่าย อันนี้แม่ชอบ
ครับ ๆ
กระเทียมเจียว แล้วก็อันนี้จะเป็น
ขึ้นฉ่ายลูก
ขึ้นช่าย ใครชอบจะเป็นต้นหอม จะเป็นผักชีโรย แล้วแต่ชอบเลยไม่ว่ากัน
แล้วแต่บ้านเลย แล้วแต่
โอเค อ่า แล้วก็เกือบลืม อันนี้เห็ดหอมที่แช่น้ำไว้ เดี๋ยวจะทำเป็นน้ำแกงด้วย มันจะเพิ่มความหอมแล้วก็ความน่ากิน
ครับผม
อันดับแรกเลยครับ ก็จะมาตำสามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็เพิ่มงาขาวลงไป อ่า ผมจะตำงาขาวก่อน
ใช่ครับ ครกบ้านเราน่ารักไปไหม?
ก็ ไม่มันใช้ง่ายดีนะ เพราะว่าใบใหญ่มันหนัก
ครับ
ใช้ประมาณสองช้อนชา
ครับ
ใช้งาขาวประมาณสองช้อนชา ใช้วิธีบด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 มันจะได้ละเอียดง่าย
งาขาวนี่ซื้อมาใช้ได้เลยหรือเปล่า?
ๆอ่า คั่วก่อน
อา โอเค
หรือมาคั่ว จะคั่วแล้วก็เก็บเอาไว้ก็ได้ เพราะว่าเราทำบ่อยไง เราก็
ครับ
คั่วเก็บเอาไว้ แต่ถ้าแบบคั่วใหม่ๆ มันก็จะได้ความหอมเพิ่มขึ้นนะ
ครับ ใช่ครับ
ต่อไปก็พริกไทยขาวกับพริกไทยดำ
ใช่ ครับ
อย่างละประมาณสักสิบเม็ด
อืม
คือพริกไทยขาวเนี่ย
อืม
มันจะให้ความหอม ไอ้ไม่ใช่ พริกไทยขาวเนี่ยมันจะให้ความเผ็ดแบบเผ็ดพริกไทยอ่ะ
อา
ส่วนพริกไทยดำเนี่ยมันจะให้ความหอมกว่า แต่ถ้าใส่เยอะเนี่ย
อืม
น้ำแกงมันจะสีดำ
สีไม่สวย
แต่พอดีเราทำเป็นข้าวต้มเนี่ย พอมันเอาไปเดี๋ยวไปใส่ข้าวแล้วน้ำแกงมันก็จะแบบกำลังน่ากิน
ครับ
พริกไทยนี่ก็ต้องบุบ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 มันหน่อย พริกไทยนี่ขอละเอียดหน่อยนะ เพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นเม็ดในน้ำแกงเลย ก็เหมือนบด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 มันไป ต่อไปก็รากผักชี
รากผักชีนี่ซอยๆไว้ก็ดีนะตำง่ายดี
ใช่เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เวลาเราถ้าเราตัดมาทั้งรากแล้วตำเนี่ย
ใช่
มันจะกลายเป็นเส้น
เออถูกถูกอย่างเงี้ยดีแล้ว
ๆ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ บางคนเขาก็แค่บุบๆใส่ลงไป
อืม บุกบุก
แต่ว่าชอบให้มัน
ให้มัน
ผสมกันละเอียด
เออใช่
พอรากผักชีโอเคแล้วก็กระเทียมต่อ
กระเทียม
อ่า เมื่อกี้รากผักชีนี่ประมาณ
สองรากลูก
สองราก ส่วน อ่า กระเทียมเนี่ยหนูใช้ประมาณหกกีบ
อืม
อันนี้จริงๆมันไม่มีสูตรตายตัวหรอก มันแล้วแต่ความชอบ
ใช่แล้วแต่ แต่แม่ชอบกระเทียมเยอะๆนะเพราะเพราะเวลาเวลากินแกงจืดเงี้ยแม่จะชอบให้มันมีเหมือนแบบเป็นเป็นกระเทียมลอยลอยลอยอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยโอ้ฟินมากเลยมาแล้วแต่คนนะบางคนเขาก็ชอบเป็นน้ำใสใสแจ๋วอะไรเงี้ย
ครับ อืม โอเค ก็ตำทุกอย่างให้เข้ากัน โอเค พอเสร็จแล้วเราก็จะตักขึ้นมาจากครก
ครับ
ต่อไปก็จะมาหั่นเห็ดหอมนะครับ
ครับ
อืม อันเนี้ยจริงๆมันแล้วแต่คนชอบเลย จะหั่นจะใส่ไปทั้งดอก จะหั่นสี่หรืออะไรก็ได้ แต่ว่าที่บ้านน่ะจะชอบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่ามันกินง่ายดีแล้วมันดูน่ากินในความรู้สึกนะอันนี้แล้วแต่
ครับ พอดีคำ
ผมก็จะตัด อ่า ส่วนต้นมันออกก่อน
ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้เนาะ
ไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่า
ใช่พอดีวันนี้เรามี
อ่า ใช่ นี่แล้วก็จะหั่นชิ้นแบบนี้ หนาหนาบางตามชอบได้เลย
อืม
อ่า ไอเห็ดหอมแห้งเนี่ยต้องเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะสักพักให้มันนิ่ม
ครับ แม่กินไม่เป็นนะเห็ดหอมอ่ะ
อือฮึ
แต่แม่ชอบที่จะใส่ในแกงจืดใช่แม่ว่าโหมัน
น้ำแกงใช่ไหม ใช่ใช่มันมันมีกลิ่นหอมไง
เออมันหอมแล้วสีมันน่ากินด้วยนะ
ใช่ตามชื่อเขาไงก็เห็ดหอมอ่ะ
เออ
อันเนี้ยเราแช่เห็ดหอมไว้สามดอก
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าใครจะใช้เยอะกว่านั้นก็ได้แล้วนะตามปริมาณที่จะกินอ่ะ
ครับ แต่นี่วันนี้มันดอกใหญ่ไง
ใช่
ใช่ไหม
ตัวแค่นี้ก็แทบจะเต็มหม้อแล้วนะ
เต็มหม้ออยู่แล้วใช่
และและจริงๆคือถ้าใส่เยอะไปเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันจะสีดำไป
สีดำใช่ไม่น่ากิน
โอเคเรียบร้อย
เอ
อันดับแรกหนูก็จะใส่ อ่าเห็ดหอมลงไปก่อน เพราะว่ามันจะได้แบบ เปื่อยหน่อย
อ่า
เพราะเห็ดหอมแห้งนี่มันจะต้องใช้เวลาเหมือน เหมือนใช้เวลาประมาณหนึ่ง
คือคือคือแม่ไม่รู้ว่า ไอเอเห็ดหอมเนี่ยคนที่เขากินเป็นเนี่ยเขาชอบแบบไหนลูกแบบเปื่อยหรือ
ถ้าสำหรับหนูต้องนิ่มๆ ต้องนิ่มๆอืมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราตำเอาไว้ก็ใส่ลงไปเลย
นิ่มๆใช่ไหม เออ อืม
โอเค ก็จะตั้งทิ้งเอาไว้ประมาณหนึ่ง
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะอ่าเบาไฟมันลงนิดนึงแล้วก็จะเริ่มปรุงรสกันละ ก็จริงๆปรุงเหมือนน้ำแกงจืดเลยนะแต่ว่าความรู้สึกหนูว่าต้องให้มันติดเค็มนิดนึง
ใช่
อ่ะ
เพราะเดี๋ยวเราต้องไปใส่ในข้าวไงข้าวสวยอ่ะ
ก็ อันดับแรกอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าเคล็ดลับหรือเปล่านะแต่ว่าบางคนเนี่ยเวลาเขาทำแกงจืดเขาจะไม่ใส่น้ำตาลเลย
อ่า อืมอืม
แต่สำหรับหนูมันไม่ได้ถ้าแต่นอกจากว่าเออเราต้มเป็นซุปผักอะแบบเป็นหัวไชเท้าเป็นอะไรอาจจะไม่ต้องใส่
ใช่หรือว่า
หรือพวกกระดูกหมูโครงไก่อะไรเงี้ย
เออ งั้นเราไม่ต้อง
แต่พอดีวันนี้เราไม่ได้ใช้พวกนั้นก็เลยจะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงประมาณ
ครับ
เนี่ยประมาณหนึ่งช้อนชา
ครับ
คือบางคนเขาใส่ผงชูรสไง
อืม
ผงชูรสอ่ะมันจะเหมือนเพิ่มความหวานเข้าไปหน่อยนึงแบบที่ลิ้นเรารับรสไม่ได้แล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าน้ำน้ำแกงกลมกล่อม
อ่า
อันนี้ก็จะเป็น อ่าผงปรุงรส รสหมูประมาณ ปุ๊บใส่ลงไปก่อน ต่อไปก็จะเป็นซอสหอยนางรม
อ่ะ
ประมาณ เหมือนเดิมเดี๋ยวสูตรเดี๋ยวขึ้นให้
ครับ
ท้ายคลิปเหมือนเดิม แล้วก็
นี่มันก็สูตรของบ้านเราอีกเนาะแกงจืดใส่ตอนหอยนางรมแม่ก็ไม่รู้บ้านอื่นเขาใส่ป่ะนะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
เออแต่ว่าแม่ว่านะ
แต่คือพอ
มันหอมอ่ะ
ลองใส่แล้วมัน
เออ
มันมีความกลมกล่อม
เออ
มันไม่ใช่สูตรเจแล้วไม่เป็นไร
เออใช่
โอเค ก็ คนแล้วเดี๋ยวชิมแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาปรุงใหม่แล้วก็พอปรุงประมาณคิดว่าได้ที่แล้วนะ
ครับ
หนูจะเหลือเผื่อแบบว่าให้มันรู้สึกจืดนิดหน่อย
อ่า
แล้วหนูจะเติม น้ำปลาลงไป
ครับ
คือ น้ำปลาเนี่ยมันทำให้
อืม
รสชาติของ น้ำแกงเนี่ยออกมากลมกล่อมขึ้น
ครับ
อืม แล้วก็ชิม
อืมแต่ตอนเนี้ยหอมมากเลยแหละ
ใช่มันมันใส่งาขาวด้วยไง
เออ ถ้าให้สูตรงาขาวนี่ให้เครดิตตาได้ไหม
ได้เพราะว่าหนูก็ได้ยินมาจากตา
เออ ใช่เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะตาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็นี่เลยสูตรสามเกลอบวกกับงาเนี่ย หอมแบบอือหือ แล้ว
อืม
หอมมาก
อร่อยแล้ว
อ่าโอเค
ใช้ได้แล้วเพราะว่าข้าวต้มเนี่ย คนกินเนี่ยเขาสามารถที่จะ ไปปรุงเพิ่มเอาข้างนอกนิดหน่อยได้
ครับ
โอเคสุดท้ายก็จะใส่กุ้ง ก็จะใส่กุ้งลงไปเอาตามปริมาณที่เรากินพอนะเพราะว่าถ้าแช่ไว้นานเนี่ยเดี๋ยว
อืม ครับ
กุ้งมันจะแข็ง
แข็งด้วยแล้วมันหดตัวเนี่ย
ใช่ใช่มันจะไม่น่ากิน
พอหดแล้วเหลือตัวนิดเดียว
โอเค พอก่อน แล้วก็ คนสักนิดหนึ่งกุ้งสดก็คือกินได้แล้ว
ครับ
โอเคเนี่ยกินได้แล้ว ก็จะมาจัดจานกันแล้วครับ
ครับผม
อันนี้ก็ข้าวสวย
อ่า
ถ้าจะให้ดีนะต้องเป็นข้าวที่หุงใหม่ๆ
ครับ
แต่จะเป็นข้าวขาวข้าวหอมมะลิอะไรหุงยังไงแล้วแต่เลยแต่ว่าอยากให้เป็นข้าวหุงใหม่ๆที่
ครับครับ ครับ
นิ่มหน่อย
นิ่มๆหน่อยก็ได้
ใช่ ปุ๊บ ก็จะตัก ใส่กุ้งกี่ตัวก็แล้วแต่ คือทำกินเองมันดีตรงนี้แหละเราตามความถูกใจ
อืม จะเอา จะเอากี่ตัวก็ได้
ไม่เห็นว่าขนาดใส่กุ้งไปแป๊บเดียวนะยังรู้สึกว่ามันหดเลย แต่ก็ยังน่ากินอยู่
<chuckles>
ตักเห็ดไปสักนิดหน่อย
แต่กุ้งเนี่ยมันน่ากินตรงไหนรู้ป่ะพอมันสุกแล้วสีมันสวยสวยไง
อืม ใช่ใช่สีมันสวย
อืม โอ้ยเร็วๆสิอยากกินอยากกิน
เห็ดอีกสักชิ้นแล้วกันหนูชอบเผ็ด ปุ๊บเรียบร้อย ตักเสร็จทีนี้ก็จะแบบมาเขาเรียกอะไรท็อปปิ้ง อันนี้ก็จะเป็นตั้งฉ่ายจะออกเค็มๆใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่
ใช่ อ่าไม่ต้องใส่
แล้วก็ขึ้นฉ่าย
อืม
กระเทียมเจียว
อืม
แล้วก็โรยพริกไทยนิดนึง โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยข้าวต้มกุ้ง อ่ะ ทีนี้ก็มากินกันได้เลย
ครับ
โอเค
กินได้นะคะแบบ
ครับ <chuckles> อืม อืม กำลังดีเลยนะ
เออไม่ต้องเติมละโห
ใครที่ชอบกินเค็มก็เอาซอส
ครับ
เอาซอสปรุงรสอะไรเงี้ยมาเติมได้
ครับ โหนี่เข้ากับบรรยากาศมากเลยนะเนี่ย
อืม
นี่ฝนยังไม่หยุดเลยนะเนี่ย
ใช่
แต่ว่าดีนะที่เขาไม่ได้แบบตกตกหนักอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบฝอยๆแต่สองวันนี้เย็นเลยนะเนี่ย
ใช่ ก็เป็นเมนูทำง่ายๆ
ครับ
ในวันฝนตกอย่างนี้เนาะ
<chuckles>
เข้ากันดีกับบรรยากาศ จะเปลี่ยนเป็นข้าวต้มปลาหมึก ข้าวต้มหมู ข้าวต้มปลา ก็ใช้สูตรน้ำอันนี้ได้เลยนะพูดถึงแล้วแต่เรา
อืม
โอเคถูกใจไหมครับ
อืม อร่อยจัง <chuckles> ใจชามเดียวไม่พอแน่ๆเลย
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมทำไว้อีกเยอะเลย โอเค งั้นก็เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ไว้คราวหน้า จะให้แม่มาทำอะไรให้กิน หรือจะเป็นคนทำให้แม่กิน ก็ไว้ดูกันต่อคราวหน้าแล้วกันนะครับ
ครับ
งั้นวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย